สวัสดีครับ
วันนี้จะไปวิ่งงาน
Amazing น่านมาราธอน
วันนี้ก็จะออกเดินทาง
จากปู่เจ้าสมุทรปราการ
ประมาณ 1 ทุ่มครึ่ง นำทีมโดยตาเจี๊ยบพี่จอมสุดหล่อหนุ่มโสดของเรา งานนี้พวกเราก็แพลนกันมาเป็นปีนะครับ ไปกันเลยครับ มาถึงน่านก็เช้าพอดีนะครับ เติมน้ำมันรถล้างหน้าล้างตา ก่อนจะเข้าตัวเมือง เราก็แวะวัดเขาน้อย มากราบไหว้พระเป็นสิริมงคล วัดเขาน้อยเป็นจุดชมวิวที่สวยงามมาก มาทริปนี้บอกได้คำเดียวครับ คุ้มมาก เป็นอะไรที่ฟินสุดๆ แล้วก็ขับรถไปต่อที่วัดภูมินทร์ วัดนี้ก็เป็นวัดดังอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดน่าน ซึ่งมีประติมากรรมฝาผนังที่สวยงาม ช่วงรอลงทะเบียนวิ่ง พวกเราก็หาแวะทาน วันนี้จะมาฝากท้องที่ร้านอีคลิก
พอมาถึงตาเจี๊ยบก็สั่งกับแกล้ม
ก็จะสั่งเมนูผัดกะเพราเนื้อตุ๋น เกาเหลาเนื้อตุ๋น อกไก่ผัดพริกแกง ผัดผักบุ้งไฟแดง ลูกชิ้นเนื้อลวกจิ้ม ตามด้วยสุกี้แห้ง ร้านของเขานะครับ อาหารอร่อย บรรยากาศดีสะอาด เจ้าของร้านน่ารักใจดีเป็นกันเอง บอกเลยร้านนี้อาหารถูกปากราคาถูกใจ ต้องร้านอีคลิก บอกเลยว่าแซ่บมาก
สำหรับวันนี้หลานคำหล่า
ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ EP หน้า ฝากกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ